Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าสำหรับการจัดเรียงเซตไอเทมนะครับของสายอาชีพปืนนะครับ เราควรจะจัดแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีๆของเกม Cabal Mobile กันก่อนนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม November Box นะครับแฟนซีแลกกล่องสุ่มสุด rare นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน หกห้า นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับ โดยที่จะให้เรานะครับเก็บสะสมตัวอักษรคำว่า November นะครับ และลูกกุญแจนะครับจำนวน ห้า ดอก เพื่อที่จะไปแลกรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งของรางวัลนะครับที่เราสามารถแลกได้ก็จะมีทั้งในส่วนที่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็ในส่วนที่ไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ไอเทม rare นะครับ ก็อย่าพลาดกับกิจกรรมนี้นะครับ เอาละครับสำหรับสายอาชีพปืนนะครับ แน่นอนนะครับว่าสำหรับสายอาชีพนี้ก็เป็นสายอาชีพที่ถือว่าตัวบางนะครับ แต่ว่าก็ทดแทนด้วยพลังโจมตีที่ติด critical นะครับ หรือว่าการโจมตีที่รุนแรงนั่นเองสำหรับใครที่จะเล่นสายอาชีพนี้นะครับสำหรับเรื่องของการจัดเซตนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ก็ควรจะเน้นในเรื่องของค่าพลังป้องกันไปด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมเพิ่งปั้นตัวนี้นะครับ ก็คือผมยังไม่ได้ทุ่มกับตัวนี้มาก เพราะว่าส่วนมากผมไปลงที่ดาบโล่เป็นหลักนะครับสำหรับตัวนี้ก็คิดว่าจะปั้นต่อในอนาคตนะครับสำหรับการจัดเรียงเซตนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับ ก็คือสำหรับคนที่จะเล่นสาย skill amp นะครับ แล้วก็จะเล่นสาย critical นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง สายด้วยกันนะครับ หรือว่าใครจะเล่นสายผสมก็ทำได้เช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับการจัดเรียงเซตไอเทมนะครับ ผมบอกเลยว่าสำหรับไอเทมที่จะจัดเรียงลงนะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็น จี สิบสาม นะครับ เพราะว่าค่าของ จี สิบสาม นะครับ ค่า Magic Attack นะครับ มันจะสูงกว่า จี สิบเอ็ด กับ จี สิบสอง อย่างเช่นถ้าเกิดใครไปเลือกอาวุธไลแคนนะครับ จี สิบเอ็ด นะครับ อาวุธไลแคนจะเป็น จี สิบเอ็ด ก็จะมี option เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าค่า Magic Attack เนี่ยมันจะต่ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่าพลังป้องกันนะครับ อย่างพวกชุดเนี่ย ถ้าเกิดเราไปใส่ จี สิบเอ็ด หรือว่า จี สิบสอง นะครับ ในส่วนของค่าพลังป้องกันมันจะน้อยกว่าชุด จี สิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือกได้นะครับ ให้เลือกเป็นชุด จี สิบสาม นะครับ จะเป็นสีม่วงก็ได้หรือเป็นสีฟ้าก็ได้นะครับ เราขอค่าพลังป้องกันเยอะๆไว้ก่อน เพราะว่าสายอาชีพนี้นะครับ ตัวค่อนข้างบาง ถึงจะโจมตีแรงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดโดน monster รุมเยอะๆเนี่ย แล้วเราปิดไม่ทัน เราก็อาจจะนอนได้ เพราะฉะนั้นควรจะเลือกชุดนะครับ ให้เป็นชุด จี สิบสาม นะครับ จะเป็นสีม่วงก็ได้นะครับ หรือว่าสีฟ้าก็ได้ก็แล้วแต่เราว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้คือส่วนแรกของในเรื่องของชุดนะครับ ส่วนอาวุธก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้เน้น จี สิบสาม ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็พยายามตีบวกขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อจะเพิ่มค่าความแข็งแกร่ง ในส่วนของเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับผมแนะนำว่าสำหรับอาชีพปืนเนี่ยเป็นอาชีพที่ตัวบางนะครับ เราควรจะเน้นเครื่องประดับที่เป็นดูดเลือดนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ให้กับสายอาชีพปืนด้วย พวกนี้นะครับ โจมตีไปด้วยดูดเลือดไปด้วยก็จะสามารถยืนอยู่ได้นั่นเองครับ ในส่วนของส่วนอื่นๆนะครับ พวกต่างหูพวกนี้นะครับ ก็สามารถเลือกที่เป็นพวกดูดเลือดได้ด้วยนะครับ พวกนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็เป็นหลักๆของการเลือกเซตไอเทมให้กับสายอาชีพปืน และอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ถึงแม้ว่าในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย สายอาชีพปืนจะมีร่างแปลงนะครับ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็มีความจำเป็นมากๆ เพราะว่าในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ จะเพิ่มค่าพลังป้องกันให้กับสายอาชีพปืนด้วย ซึ่งเราสามารถตีบวกในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ หารถมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ตีบวกขึ้นมา ส่วนเครื่องประดับอื่นๆนะครับ ก็หาใส่นะครับที่เราหาได้นะครับ ตามงบประมาณของเรานั่นเอง อีกอย่างนะครับที่จะเพิ่มเติมให้เลยนะครับสำหรับสายอาชีพปืน เมื่อเราได้ชุดนะครับ พวกอาวุธมาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปเลือกนะครับ ในส่วนของใบออปชันมาเสริมให้ด้วย อันนี้คือผมจะเปลี่ยนเซตนะครับ พอดีตรงนี้ผมซื้อมานะเป็น skill amp แต่ว่าเป็นหนึ่งรูนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนหานะครับ เป็นสีฟ้านะครับ หรือว่าสีม่วงก็ได้ที่เป็นสองรู จะดีมากๆ เพราะว่าจะเป็นการที่เราซื้อไอเทมมาแค่รอบเดียวแล้วเสร็จเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อมาที่มีหนึ่งรูนะครับ แล้วเราตีบวกขึ้นไปสูงเนี่ย แล้วเราจะต้องไปหาเจาะขาวมาเจาะอีก ซึ่งมันจะทำให้เราเปลืองเงินมากนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามหาที่เป็นสองรูไว้นะครับ ที่เป็นออปชั่นสองรูนะครับ จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็ได้ครับ สีม่วงสองรูเห็นไหมครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเพิ่มช่องอีกนะครับ หรือว่าใครจะเพิ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้ก็คือเขามีสองรู เราก็จะสามารถใส่ในส่วนของใบออปชันนะครับ ให้กับสายชีพเนี่ยได้สองตัวด้วยกันนะครับ พวกใบออปชันแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ที่เป็นเพิ่ม defense นะครับ ตัวนี้ผมก็เตรียมมาว่าจะเพิ่ม defense ให้กับสายชีพปืนสักหน่อย เพราะว่าตัวค่อนข้างบางนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับในการ จัดเรียงเซตไอเทมนะครับ สรุปนะครับการจัดเรียงเซตไอเทมให้กับอาชีพปืนนะครับหนึ่งเลยนะครับที่จำเป็นก็คือในส่วนของอาวุธชุด จี สิบสาม ที่เป็น สอง ช่องนะครับ อันนี้คือจำเป็นนะครับ สอง ก็คือเป็นแหวนดูดเลือดนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับ สาม ก็คือในส่วนของเครื่องประดับต่างๆ ที่เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ พวกนี้ให้หานะครับ แล้วก็ในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องหาให้กับอาชีพปืน และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของใบออปชันนะครับ ที่เราจะเอามาเพิ่มในช่องของไอเทมนั่นเอง อันนี้ก็จะทำให้อาชีพปืนแข็งแกร่ง และก็สามารถลุย dungeon ได้แบบง่ายๆ นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นวิธีของการจัดเรียงเซตไอเทมแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งก็เป็นตามแนวทางของผมที่ผมเล่นนะครับ ส่วนใครมีแนวทางอื่นนะครับ ก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมเข้ามาได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ